สวัสดีสมาชิกนะครับ มีกระบะสภาพงามๆหนึ่งในร้อยมาฝากหนึ่งคันนะครับ คันนี้สวยมากครับ และก็ผ่อนได้ด้วยครับ กับกระบะแคปเปิดได้ Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ เครื่อง สองพันห้า ดีเซล มือเดียวป้ายแดงปี สองพันหก นะครับ ผ่อน สามพัน โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ ห้า ปีนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โทรเจรจาสอบถามมาเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ใครจะผ่อนใครจะสดเตรียมตัวมาเลยนะครับ ดีตรงยังได้ผ่อนนะครับ ใครทุนน้อยผ่อนเอาไปใช้งานคุ้มมากๆนะครับ วันละร้อยกว่าบาทเอาไปต่อยอดทำเงินทำงานสร้างอาชีพสบายๆกันนะครับ เดินทางใกล้ไกลก็ไปได้ครับ เครื่อง สองพันห้า ดีเซลมือเดียวป้ายแดง คันนี้ไม่เคยชนนะครับ รถเดิมตะเข็บซอกเดิม สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้สภาพแจ่มจริงๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงไม่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันหก ดีตรงได้ผ่อนนะครับ ผ่อนละร้อยกว่าบาทนะครับ เอาไปใช้งานเลยนะครับ รับรองคุ้มแน่นอนนะครับ ยิ่งสายค้าขายนี่อย่างคุ้มเลยครับ รับประกันว่าคุ้ม ไม่รู้จะคุ้มยังไงนะครับ เอาไปต่อยอดทำเงินสบายๆนะครับ รถสวยพร้อมขับพร้อมขายเอาไปใช้งานกันต่อเลยนะครับ บี ที ห้าสิบ มือเดียวป้ายแดงปี สองพันหก นะครับ ดีเซล รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆเลยครับ ใครที่อยากได้นะครับ จองได้เลยครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ทั่วไทย ใครอยู่ตรงไหน รับประกันว่าได้รถแน่นอน รถสวย รถคัด รถเช็คดีตรงได้ผ่อนนะครับ ขอย้ำ เป็นกระบะแคปเปิดได้มือเดียวป้ายแดง สภาพภายในสวยๆครับ ระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ แบบนี้ถูกใจรีบตัดสินใจนะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ กับกระบะผ่อนได้ สามพัน กว่าบาทโดยประมาณนั่นแหละครับ คุ้มครับ เอาไปทำเงินนี่คุ้มมากๆนะครับ ต่อยอดสร้างเงินทำงานได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ นำมาฝากให้กับสมาชิก คุ้มตรงได้ผ่อนนี่แหละครับ กระบะผ่อนราคานี้จะหาได้อีกที่ไหนครับ บอกเลยครับว่าแจ่มจริงๆนะครับ ราคาสภาพยอดเยี่ยมจะสดจะไฟแนนซ์ได้หมดครับ สมาชิกพิจารณานะครับ เครดิตดีรอรับรถได้เลยครับ เครดิตดีรอรับรถได้เลย รถสวยเช็คและคัดมาทุกระบบกับรถงามๆสภาพดีๆนำไปใช้งานนะครับ รับรองว่าคุ้ม คุ้มจริงๆนะครับ ราคานี้สภาพนี้ผ่อนกระบะวันละร้อยกว่าบาทนี่ เอาไปทำงาน วันเดียวก็น่าจะคุ้มเลยแหละครับ บอกเลยคุ้มมากๆนะครับ เดิมทั้งคันนะครับ แบบนี้แหละครับ กระบะรองก็มีมาให้เรียบร้อย รถสวยรถดีที่เหลือสมาชิกรีบพิจารณาและตัดสินใจนะครับสำหรับผมคัดและชี้เป้านำเสนอ รวมถึงการันตีการจัดส่งการันตีการโอนเลยครับ บริการจัดส่งจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยครับ รับประกันว่าสวยจริงคุ้มจริงครับ ลองคำนวณดูตามได้เลยครับว่าคุ้มดังที่ผมนำเสนอหรือไม่นะครับ กับ Mazda บี ที ปี สองพันหก มือเดียวป้ายแดงนะครับ ผ่อน สามพัน โดยประมาณ ผ่อนได้ ห้า ปี เอาไปทำเงินทำงานต่อยอดสร้างเงินสร้างอาชีพได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ